ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหานักศึกษาภาคพิเศษ จากสถาบันราชภัฏอีกเช่นเคย เธอถามว่าเมื่อข้าพเจ้านั่งสมาธิรู้สึกตกใจเลย กำลังจะรู้สึกว่าใจกำลังจะรวม แต่ทำไมดวงตาของข้าพเจ้า มันหลับไม่สนิท ยิ่งฝืนยิ่งปวดหัวข้าพเจ้าจะทำได้ ทำอะไรทำอย่างไรดีค่ะ นี่เขา แสดงมีลักษณะสะกดจิตตัวเองนะฮะคือ พยายามจะให้สงบมากเกินไป และในที่สุดมันเกิดอาการไม่พร้อมคือมันขัดแย้งกันในส่วนร่างกายก็ไม่พร้อมในส่วนจิตก็ไม่พร้อมมันก็เกิดจากการอย่างนั้นคือการเจริญสมาธิเนี่ยเราก็ทำสมาธิไปตามปกติ ใช้อารมณ์กรรมฐานก็ใดระลึกก็ระลึกไปสงบเมื่อไรก็สงบไม่สงบก็ไม่สงบ คือพูดง่ายๆว่า มันเหมือนการปลูกพืชน่ะเป็นหน้าที่ของคนแต่การให้ผลเป็นหน้าที่ของพืชมันก็ต้องแบ่งให้ออก ถ้าเราไปเคร่งเครียดเราไปเร่งรัดให้พืชมันออกดอกออกผลมันไม่ถึงเวลามันก็ไม่ออกอ่ะ คือยังไงมันก็ออกดอกออกผลไม่ได้ สมาธิเนี่ยเราถ้าไปเร่งเขาแล้วก็เร่งไม่ได้ละมันก็จะมีปัญหาทางกายทางใจขึ้นมาทันทีเลย เพราะการเร่งน่ะเป็นอาการของความอยาก แล้วก็พอเร่งไม่ได้มันก็เกิดเป็นปฏิฆะคือหงุดหงิด นิวรณ์ขึ้นมาทีเดียวสองข้อเลยจบเลิกพูดกันเลย แล้วอาจจะกลายเป็นข้อที่สามคือฟุ้งซ่านด้วย ฟุ้งซ่านแล้วฟุ้งซ่านมากๆเอาไม่อยู่รำคาญ มันก็กลายเป็นนิวรณ์แหละมันแทนที่จะเป็นสมาธิเพราะเรื่องสมาธินี่คือเรื่องการพยายามสงบนิวรณ์ ศีลสมาธิปัญญามีความสำคัญ มีประโยชน์กับบุคคลทั่วไปอย่างไรบ้างโอ้ยจบโลกนะ ศีลสมาธิปัญญาในจบโลกแล้วมันไม่มีอะไรเหลือแล้ว คือมันสุดๆแล้วฮะศีลเนี่ยมันเป็นระดับศีลธรรมจรรยา ระดับสังคมนะฮะ เอาเราพูดเฉพาะศีลห้าเนี่ยคุณลองนึกดูเรามองดูศีลห้าเนี่ยว่าถ้าสังคมมันเกิดงดเว้น ปฏิบัติตามหลักของศีลทั้งห้าประการถามว่าอาชญากรรมต่างๆที่มันมีอยู่นี่มันจะเกิดไหม เห็นไหมแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาสังคมแก้ปัญหาการเมืองแก้ปัญหาความมั่นคงแก้ได้หมดเลย เอาเฉพาะศีลข้อเดียวนะฮะไม่ต้องพูดถึงสมาธิปัญญา ปัญหาใหญ่ในบ้านในเมืองที่เราปรารภกันอยู่ในปัจจุบันเรานับดูในเรื่องอะไรมา เรื่องยาบ้าอันดับหนึ่ง เรื่องคอร์รัปชันอันดับสอง เรื่อง ของหนีภาษีของเถื่อนอันดับสาม เรื่องการศึกษา เรื่อง ความไม่มั่นคงอะไรต่างๆด้านต่างๆมันเป็นเรื่องของการละเมิด สิทธิในชีวิตในทรัพย์สินในคู่ครองในการสื่อสาร แล้วก็ตกเป็นทาสของสิ่งเสพติดให้โทษทั้งนั้นแล้วก็โง่กับ คือโลภแบบโง่ๆทั้งนั้น ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยปัญหาต่างๆในโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากใจของคนมีโลภโกรธหลง ตัวศีลสมาธิปัญญาเนี่ยตัวไปทำลายโลภโกรธหลงเมื่อใจมนุษย์ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้วมันก็จบ มันไม่ใช่อยู่ในรูปที่เราเห็นในปัจจุบันแต่ได้อยู่ในรูปของสังคมสันติ มีความสุขมีความสงบ มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์กันแต่เราพูดไกลไม่ต้องเอาขนาดนั้นนะฮะ เรียกว่าศีลห้าเป็นหลักและก็มีใจสงบสักระดับหนึ่งมีปัญญาได้ระดับหนึ่งโอ้ยโลกก็ สงบแล้วนะฮะปัญหาต่างๆการตัดไม้ทำลายป่าการเข่นฆ่าล้างผลาญกันก็จบไปหมด มันมีคุณูปการเหนือคุณูปการทั้งหลายนะพระเจ้าใช้แค่3ข้อแต่นั้นเอง แต่ว่าเราก็เข้าไม่ค่อยถึงนะแม้แต่ศีลห้าเองเราก็ไปไม่ค่อยถึง ข้าพเจ้านั่งสมาธิแล้วกำหนดการหายใจเข้าออกถ้าสมมติว่าการกำหนดการหายใจ ขาดช่วงจะทำอย่างไรครับพูดเป็นเล่นไปไม่เป็นไรหรอกฮะ ก็มันมีได้นะฮะมันมีได้ในกรณีที่ลมหายใจมันสงบสงบสงบก็เรียกว่ากายสังขารมันสงบคือลมหายใจสงบแล้วบางครั้งใกล้ๆก็รู้สึกจะหายไป ไม่ต้องไปตื่นตระหนกละฮะ มันเป็นเรื่องกายจิตมันปรับสภาพมันสงบไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เคยตั้งสติระลึกรู้อยู่ในจุดใดก็รู้ในจุดนั้นนะฮะประเดี๋ยวลมมันก็ปรากฏขึ้นเอง เป็นการแสดงว่าเดินมาถูกทางเท่านั้นไม่ต้องไป คิดขนาดนั้นนะฮะ คือถ้าสมมติว่านะฮะสมมติว่าเกิดตายขึ้นมาในขณะนั่งสมาธิจิตมันก็สงบอ่ะมันก็ตายไปเกิดเทียแล้วคนเราก็ตายอยู่แล้วไปเดือดร้อนอะไรมัน ยิ่งตายตอนนั้นตอนปรับสภาพจิตได้ดีก็ยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลใหญ่ ตายในจิตใจที่ผ่องแผ้วไปตายไปแล้วก็บังเกิดในสุคติไม่เห็นเป็นเสียหายอะไรนี่ จำเป็นไหมที่ ไป ต้องแต่งตัวไปวัดแต่ต้องแต่งตัวสวยงาม เพราะความเชื่อว่าทำบุญด้วยทรัพย์รูปธูปเทียนดอกไม้แล้วไม่ว่าชาตินี้หรือ ชาติหน้าก็จะได้ผลบุญนั้นตอบแทน ก็คือการแต่งตัวในสุภาพนะฮะไม่ต้องสวยงามสุภาพเรียบร้อยธรรมดาธรรมดา แล้วก็ปกปิดอวัยวะที่ควรปกปิดอย่ามันแฟชั่นสมัยใหม่มากเกินไป แต่ก็ทำบุญส่วนอื่นก็ทำบุญไปนะฮะแต่ว่าแต่งตัวไม่ต้องหรูหราฟู่ฟ้านะฮะ มันไปวัดเนี่ยไม่ใช่งานราตรีสโมสร แล้วตามปกติถ้าคนที่เขาสมาทานศีลอุโบสถเนี่ยเขาจะแต่งตัวเรียบง่ายมากยิ่งขึ้นแต่สะอาดสะอ้านสุภาพนะฮะสุภาพเรียบร้อย แต่ไม่จะทำสมซ้ออะไรอ่ะ คือเรียกว่าสุภาพชนก็แต่งกันยังไงก็แต่งอย่างนั้นนะ ถ้าเราไม่สบายใจไม่ได้ไปทำบุญที่วัดหรือตักบาตรพระหน้าบ้านตอนเช้าเราจะกรวดน้ำอย่างเดียว ได้ไหม คือกรวดน้ำเนี่ยมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่จริงก็ทำได้นะเช่นไหว้พระสวดมนต์ตอนเช้าเนี่ยลุกขึ้นมาไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานศีลแล้วก็กรวดน้ำได้ มันอย่าลืมว่าบุญเนี่ยมันอยู่ที่การชำระล้างกิเลส อย่าไปติดใจเรื่องตักบาตรอย่าไปติดใจเรื่องไปวัดนะฮะมันไม่ค่อยจำเป็นอะไรหรอก ไปก็ได้แต่มีโอกาสจะไป ตักบาตรจะตักก็ได้ถ้าไม่เวลาจะตักเนี่ย คือบุญเนี่ยอย่าลืมว่าพวก ให้อภัยทานพวกแผ่เมตตาพวก สงเคราะห์กันด้วยวิชาการความรู้ต่างๆแสดงความ สัมมาคารวะต่อบุคคลทั้งหลายมีการฟังธรรม มีการช่วยเหลือกันในกิจการงานที่ชอบที่ควรมีเยอะเลยนะฮะบุญนี้โดยไม่จำเป็นเราจะต้องไปวัดจะต้องตักบาตรเสมอไป คือมันจริงๆสมมติว่าคนตักบาตรกันหมดเนี่ยมันก็ยุ่งนะฮะ คนไปวัดกันหมดก็ยุ่ง ก็ยังนึกว่าคนที่ไปวัดจริงๆเนี่ยในบ้านเมืองเรา ยังคิดว่าไม่ถึง 5% ของจำนวนประชากร ในเทศกาลต่างๆเนี่ยในเทศกาลต่างๆถ้าเรา สำรวจไว้นะฮะว่ามีใครบ้างไปวัด ก็อาจจะไปซ้ำนะฮะ แต่ถ้านับจำนวนว่า ไอ้กี่ครั้งก็ตามมือคนเดียวนะฮะก็ยังนึกว่าไม่ถึง 5% ของจำนวนคนทั้งหลายเนี่ย แต่ว่าคนศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมนะอยู่ที่ไหนก็ได้ รูปแบบพิธีกรรมก็ว่ากันไปนะฮะถ้าการโอกาสอำนวยให้แต่อย่าไปอึดอัดอย่าไปเดือดร้อนเพราะเรื่องเหล่านั้น การกรวดน้ำที่จริงมันเป็นกุศลเจตนาเราทำความดีอะไรก็ได้เอาอาหารให้โรยให้สัตว์ก็ได้ก็เป็นบุญแล้ว ให้นกให้ปลาอะไรต่ออะไรคือบุญมันทำได้เยอะ กระจัดความเห็นแก่ตัวลงไปได้เท่าไหร่บุญก็เพิ่มขึ้นเท่านั้น การพัฒนาจิตถ้าเราสามารถปฏิบัติได้โดยการข่มใจตนเองรู้ถูกรู้ผิดสิ่งใดควรปฏิบัติสิ่งใดไม่ควรปฏิบัติจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องมาอบรม เช่นนี้ไม่จำเป็นนะฮะแต่ปัญหาว่าทำได้หรือเปล่าเรา คือวิธีการในการอบรมเนี่ยเป็นการ เรียกว่าอะไรล่ะเสริมเติมเต็ม คือหมายความว่าเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจเหตุผลการใช้ชีวิตร่วมกัน นะการฝึกปรือตนเองที่จะฟังความเห็นของบุคคลอื่นการวิเคราะห์วินิจฉัยข้อมูลต่างๆการฝึกปรือ จิตใจตัวเองตามเงื่อนเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้เนี่ยทำได้ไหมคือว่า มนุษย์มันต้องฝึกผ่านระเบียบวินัย ควบคุมตัวเองการทำอย่างนี้ที่จริงถ้าสำนึกพอมันก็ทำได้แต่ปัญหาว่าทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่า ถ้าทำได้จริงๆก็ไม่ต้องฝึกหรอก ไม่ได้ว่ากัน แต่ว่าการที่เราเข้ามาศึกษานี่แสดงว่าเรายัง ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้มันก็ต้องช่วยอาศัยการศึกษาเรียนรู้จากแหล่งอื่น คือมนุษย์เนี่ยมันจะพัฒนาจิตใจของเราเนี่ยมันก็มาจากสองทางอันหนึ่งก็คือเรียนรู้จากข้างนอกอะไรก็ได้ สองก็คือ เป็นโยนิโสมนสิการคือนำสิ่งเหล่านั้นมาคิดมาแยกแยะมาวิเคราะห์โดยเหตุโดยผล แล้วก็แสวงหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น ถ้าทำได้อย่างต่อเนื่อง แต่การอบรมก็ไม่จำเป็น แต่ว่ามนุษย์เนี่ยมันต้องผ่านการอบรมไปก่อนฝึกปรืออบรมไปก่อนไม่ว่าใครนะฮะ เราอย่าลืมว่าแม้แต่คนขนาดพระพุทธเจ้าก็ผ่านการฝึกปรืออบรมไปก่อนพระอรหันต์ทั้งหลายก็ผ่านการฝึกปรืออบรมไปก่อน นะเรามาเก่งขนาดนั้นเลยหรอติดไม่ต้องฝึกปรืออบรมมาเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่ารูปแบบในการฝึกปรืออบรมเนี่ยฝึกปรืออบรมกันมาอย่างไงนั่นก็คือรายละเอียด ดิฉันอยากทราบว่า ทำยังไงจึงจะเอา อะไรล่ะ ความง่วงเหรอ เอาชนะความง่วงได้ในเวลาที่นั่งสมาธิ ทั้งที่เรามีความตั้งใจและข่มใจว่าจะพยายามไม่ง่วงแต่ก็ไม่ได้สักทีค่ะ แต่ความง่วงเนี่ยมันเกิดมาจากหลายเรื่องนะ คือการพักผ่อนไม่พอก็ได้นะฮะ แล้วก็เป็นคนนิสัยไม่อิ่มโดยการนอนหลับก็ได้แล้วก็กินอาหารมากเกินไปก็ได้บิดขี้เกียจก็ได้มันหลายๆเรื่องสุขภาพไม่ดีก็ได้ ทีนี้วิธีการในการปฏิบัติเนี่ยอย่างที่ทำกันเนี่ยมันเปลี่ยนอิริยาบถนะ มันก็นั่งระยะหนึ่งสวดมนต์เดินจงกรมบริหารร่างกายอะไรแต่อะไรมันเปลี่ยนกันไปเรื่อยมันง่วงอยู่ได้ยังไง มันไม่ใช่ทำต่อกันไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยมันเปลี่ยนอิริยาบถเยอะเลย ทีนี้ถ้าหากว่าขณะนี้ยังง่วงแล้วเนี่ยก็แสดงว่ามี ปัญหาในด้านร่างกาย หรือไม่งั้นก็มีปัญหาในด้านวาสนาบารมี นะท่านบอกว่าคนที่ชอบง่วงไม่อิ่มด้วยความหลับเนี่ยหลับไปเรื่อยเนี่ย ชาติก่อนเคยเกิดเป็นงูมา แล้วก็ติดในการหลับการนอน ไม่อิ่มโดยการเคลิ้มหลับโดยการนอน ซึ่งก็ต้องพยายามที่จะเอาชนะใจตัวเองโดยการเคลื่อนไหวให้เร็วนะฮะ แต่การบริหารร่างกายการเคลื่อนไหวการอาบน้ำอาบท่า บริหารร่างกายอยู่สม่ำเสมอ ให้ประสาทต่างๆมันตื่นตัว ถ้าว่าซึมๆเรื่อยๆเฉยๆอับๆทึบๆแล้วเนี่ยมันจะง่วงได้ง่าย มนุษย์เราเนี่ยคือความง่วงเนี่ยมันเป็นธรรมดาอย่างหนึ่งของร่างกาย แต่ว่า ถ้าง่วงพร่ำเพรื่อมันก็เกินไปนะ คือถึงเวลานอนก็นอนถึงเวลาทำงานก็ทำงาน แล้วก็ต้องมีความตื่นตัวได้ คนเราก็ควรจะหลับได้ ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงหรือว่าแม้จะทางแพทย์ก็ว่า8 ชั่วโมงเอา8 ชั่วโมงก็8 ชั่วโมง แต่ที่จริงถ้าเราฝึกปรือจิตใจเราดีนี่ 4-5 ชั่วโมงก็เยอะแล้วนะฮะ แล้วคนที่เขาฝึกมาได้เต็มที่4 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็หลับได้ แล้วก็ร่างกายก็เข้มแข็งกระปรี้กระเปร่าไม่เรียบไม่แรงดี แต่ทั้งหมดมันก็ต้องอาศัยการฝึก แล้วก็ความง่วงนั้นมันเป็นนิวรณ์คือสิ่งที่กั้นจิตประการหนึ่ง แต่เราชนะเขาไม่ได้เนี่ยเราก็ทำสมาธิไม่ได้หรอก แต่ว่าส่วนหนึ่งอย่าแข็งขืนเข้าเกินไปนะ คือไม่ใช่ว่าเอาจน สักกระสับกระส่ายเพราะยังไงเนี่ยมนุษย์ต้องพักนะ ต้องพักพระอรหันต์เนี่ยต้องพักเลย มันเป็นธรรมชาติของร่างกายเขาต้องนอนนะฮะ การกินนอนกลัวเห็นไหมฮะการกินนอนกลัวนี่ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ควรจะตามใจตัวเองมากเกินไป ถึงโอกาสที่จะเอาชนะได้ก็ต้องเอาชนะเขาบ้าง ต้องฟังกันไหน ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี